ผลลงเอยจบก็เหมือนกัน คือฉันเจ็บ
เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน ทีแรกอ่ะมันเป็นคีย์ต่ำมากเลยนะคะเพลงนี้พอมันต่ำมีโอกาสจะจำได้เพราะเราจัดวิทยุหรือเราสัมภาษณ์ปั๊บเราเจออะไรเงี้ยบางทีมันมีโทนที่จะจำได้แล้วพอมาถึงอ่ะ
จริงจริงจริง
ทีมงานขอบอกว่าให้ร้องอีก octave หนึ่งได้ไหมร้องสูงได้ไหมไม่ได้ซ้อมสูงมาด้วย
แต่ใจของเธอสูงสำหรับผู้หญิงผมว่าสูงครับ
สูงไหม นั่น สูงแล้วเป็นผู้หญิงเสียงต่ำด้วยไงมันก็เลยสูงสูงแล้วก็คุยมาว่าแบบเฮ้ยถ้าร้อง attitude มันก็ต้องยิ้มมันต้องแบบสาวมันต้องยิ้มเพราะว่าถ้าร้องแบบ pop rock มันก็อีกแบบหนึ่งใช่ไหมแต่พอร้องผู้หญิงแบบมันจะหวานขึ้นอะไรเงี้ยก็ถ้าจะเล่นก็ต้องให้เขาจับไม่ได้เพราะปกติเสียงเขามันจะจับง่าย
จับได้ครับพูดธรรมดาผมว่า ผมต้องเดาถูก แน่นอน
เสียงมันจับง่ายค่ะ
เชื่อไหมว่าตอนนี้ผมเชื่อทุกคนเลยอะแล้วพอเชื่อเสร็จปุ๊บแล้วก็เอ๊ะหรือไม่ควรเชื่อดีกว่าอย่างเงี้ย
แต่เรื่องจริงที่ว่าศิลปินท่านเนี้ยไม่ค่อยจะชอบออกรายการโทรทัศน์
อ่ะเป็นศิลปินแน่นอน
เชิญยากมาก
ใช่
แต่ผมคิดว่าเหมือนเขาไม่ค่อยอยากโกหกอะไม่รู้ว่าผมรู้สึกอย่างนั้นนะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องเดาอะไรจากคนกลุ่มนี้ได้แน่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เลยครับแต่เขาก็พูดความจริงอะเขาก็มีส่วนที่เขาพูดความจริงด้วยอะไรเงี้ย
คือเราอะปั่นเขาไว้ เยอะนะพี่ปั๊บ
เหรอผมปั่นเขาเยอะใช่ป่ะ
ปั่นนะ
เอาเหรอเราเป็น
อ๋อเหรอ
คือแบบว่า
คนอย่างนั้นเหรอสรุปก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะเราเนี่ย
ไม่รู้ ใช่ใช่
พอเจอของตัวเองเข้าไป
ไม่ก่อนเข้าผมก็รู้สึกว่าไม่ได้เจตนานะก็อยากให้มันสนุกสนานอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้นนะครับ
รู้ไหมคะพี่ตอนที่พี่เขาร้องอะค่ะ เขาดูเนื้อ
จริงๆมันก็ไม่มีโพยก็ได้นะมันไม่ถึงกับต้องมีแต่ว่าพอดีเขาเปลี่ยน verse เปลี่ยนอะไรนิดหน่อยใช่ไหมคะมันสลับไปสลับมา
โหยาก
เอาจริงถามเจ้าของเพลงก่อนจำได้ไหม
ผมเองอ่ะในระหว่างที่ต้องทายพี่อ้อมอ่ะผมยังต้องนึกเลยว่าเดี๋ยวมันต้องเข้าท่อนไหนวะแล้วมันจะร้องตรงไหนอะไรเงี้ย
เพราะเนื้อมันสลับอ่ะ มันเหมือนเอาอันนึงมาแค่ครึ่งเดียวแล้วจริงๆมันต้องต่อครึ่งหลังเอาไปเอาหัวของอีกครึ่งนึงมามันแบบแล้วมันจังหวะมัน
ยาก ยากมาก
แปลกไปหมดเลยมันก็เลยแต่ลืมไปว่ามันเป็น
ยากครับ
silhouette ก็ไม่นึกว่ามีคนเห็นลืม
<laughs> อ๋อ
กะว่าบังแล้วนะกะว่าแบบบังเอาตัวบังเงี้ยไม่นึกว่ามันสูงอย่างนี้ไงขอโทษขอโทษขอโทษ take ใหม่ก็ได้นะขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ไม่เป็นไรเลยพี่ ผมยังต้องอ่านเนื้อเลย
นี่ไงเห็นไหมนี่อ่านข้างหน้าอันนี้ข้างหลังไม่มีอะไรต้องจด
ทำไมพี่ปั๊บลืมง่ายจัง
อ้าวลืมง่ายยัง
ล่าสุดพี่กัปขอเบอร์ด้วย
ไปขอเบอร์เขาเหรอ
ขอเบอร์คุณเหรอครับนักร้องหลังกำแพง
ขอตอน ก่อนงานแต่งงานด้วย
เฮ้ย
โหพี่ไม่พี่เป็นคนงี้วะ
ทำไมเราเป็นคนแบบนี้
เขาขอจริงๆเขาขอจากทีมงานก่อนเขาแต่งงานเหมือนกับว่าเขาอยากจะโทรมา
ชวนไปงานแต่งงานครับด้วยตัวเอง
ชวนเราไปงานแต่งงานจริงๆซึ่งพอรู้โจทย์ออกมาที่เนี่ยแล้วก็แบบเราจะพูดยังไงให้ไม่โกหกแต่มันมีเรื่องจริงระหว่างเรากับเขาก็มันก็มีเรื่องนี้แล้วก็แบบแต่จะพูดยังไงให้มันดูแบบเขาไม่เสียใน
โอ้พี่
ครอบครัว
ไม่เพราะว่าผมคิดจริงนะว่าเอ๊ะเราจะขอเบอร์โทรศัพท์ผู้หญิง ทำไมวะอะไรเงี้ย
แต่แบบเลยไม่อยากให้เลยแบบเอ๊ะเล่นไปก็ไม่อยากให้กลุ้มใจหรือว่าคิดแบบว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะแต่มันเป็นเรื่องจริงแต่ก็คิดว่าอีกแป๊บเดียวเฉลยไม่เป็นไรหรอก
นึกไม่ออก ไม่ออก โอ้มันคิดไม่ถึงหรอกครับไม่มีทางเลยครับแล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงโควิดจริงๆผมก็แทบไม่ได้เจอใครเลยอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าพี่เขาไม่โกหกอะตอนแรกอะเอาจริงจริงคือน้ำเสียงอะไม่โกหกเลย
เลยเก็บใจไว้รอ ใครที่ทำทุกอย่างใส่กับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม
ได้ไหมพี่อ้อมสวัสดีครับ ไม่มีโมเมนต์ที่ผมรู้สึกเลยผมมีแต่ตีช็อกอะคือยังไม่ได้ซึมซับเอาจริงคือเวลาร้องเพลงนะ
มันต้อง
มันจะมีความซึ่งซึมซับใช่ไหมครับแต่ตอนที่ผมร้องคือแบบพี่อ้อมมาร้องเพลงคือไม่ได้ คือมันมีแต่ความตกใจอะ กับความแบบไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ย แล้วจริงๆพี่ก็คือเป็นพี่ที่ผมเคารพจริงๆเคารพแบบในเรื่องของการทำงานด้วยนะแล้วก็มิติอื่นๆด้วยเวลาเราจะชื่นชอบใครสักคนน่ะมันคงไม่ได้ชื่นชอบเพราะว่า ชอบเฉยๆมันจะมีบางอย่างที่ดูดให้เราชอบอะไรเงี้ยอธิบายไม่ถูกหรอกแต่ว่าเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับ
อย่างที่บอกไปในรายการนะคะก็คือเป็นเอ็นดูเขาอะเอ็นดูแบบความเติบโตเวลาที่เราเห็นใครเติบโตในงานเนาะ
ครับ
แล้วแบบเห็นความตั้งใจโดยเฉพาะเวลาที่เราเห็นตั้งแต่เขาก้าวแรกอะค่ะค่อนข้างก้าวแรกๆเราจะรู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้และเราก็จะรู้ว่าระหว่างทางมันไม่ง่ายแล้วเขายังยืนอยู่ได้เราอยากจะบอกเขาว่าเฮ้ยเห็นนะเป็นกำลังใจให้แล้วเขาก็เป็นคนที่มีการแสดงออกมีการอะไรที่แบบมีความถ่อมตัวมีความอะไรอย่างเงี้ยเวลาเด็กๆที่เขาประสบความสำเร็จและเป็นที่รักแต่ว่ามีความถ่อมตัวอยู่ในทีมันมีความน่ารักแล้วมันมีความน่าเอ็นดูอ้อมเชื่อว่าไม่ใช่มีเฉพาะอ้อมที่เอ็นดูเขา
จะถึงยังไงก็จะรักเธอไป ทุกวัน จะถึงยังไงก็จะรักเธอไป ทุกวัน